เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอำเภอธัญบุรีใน 1 นาที มาเริ่ม อำเภอธัญบุรีเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดปทุมธานี มีลักษณะเป็นแนวยาวขนานไปกับคลองรังสิตประยูรศักดิ์ไปจนสุดเขตจังหวัด ธัญบุรีนั้นเดิมอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า ทุ่งหลวง ของมณฑลกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธาน ที่จะพัฒนาที่ดินในทุ่งหลวงให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎร ด้วยการทำให้มีคลองเกิดขึ้นในบริเวณแห่งนี้ จึงโปรดเกล้าให้ดำเนินการขุดคลอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2433 และพระราชทานนามว่าคลองรังสิตประยูรศักดิ์ ต่อมาได้มีพระบรมราชโองการให้สถาปนาเมืองธัญบุรี ซึ่งคำว่าธัญบุรี หมายถึงเมืองแห่งข้าว ธัญบุรีมี 6 ตำบล ได้แก่ประชาธิปัตย์ บึงยี่โถ รังสิต ลำผักกูด บึงสนั่น และบึงน้ำรัก และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4 แห่ง ได้แก่เทศบาลนครรังสิต เทศบาลเมืองบึงยี่โถ เทศบาลเมืองสนั่นรัก และเทศบาลตำบลธัญบุรี